ตามดูแลน้องสาวฉันด้วยนะ อย่าให้ใครมารังแกได้
กล้าขโมยของฉันได้ยังไงฮะ
ก็ถอดเสื้อผ้าพิสูจน์สิว่าเธอไม่ได้ขโมยกำไลของแม่ฉันไปจริงๆอะ
เดี๋ยวฉันถอดให้เองมานี่
ปล่อยฉันนะใครกล้ามารังแกน้องสาวของฉัน
คุณหนูครับ เธอคนนั้นน่ะคือน้องสาวของคุณหนูที่หนีออกจากบ้านมาครับ เธอชื่อว่าเยลลี่ครับ
หน้าตาเหมือนแม่ไม่มีผิด งั้นฉันฝากคอยตามดูแลน้องสาวฉันด้วยนะ อย่าให้ใครมารังแกได้
ได้ครับ
คุณต้องดีใจมากแน่เลย
โอลิฟฉันตกใจหมดเลยอะ
ขอบคุณพวกแกสองคนมากเลยนะที่มาช่วยฉันจัดห้องวันนี้แฟนฉันอ่ะเขาพยายามสอบมาตั้ง3 ปีในที่สุดเขาก็สอบติดสักทีฉันดีใจกับเขามากเลยแหละ แล้ววันนี้ ฉันจะฉลองให้เฮดเขาอย่างเต็มที่ไปเลย
เยลลี่ แกก็เล่นใหญ่เกินไป ดูดิ ปกติอะเราเป็นแค่พนักงานอะตอนนี้เราได้มาเป็นแขกแล้วนะ เพราะว่าแกปิดห้องเรียนฉลองที่เขาสอบติด เล่นใหญ่เวอร์
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ฉันโกหกเฮดเขาไว้ว่าวันนี้ฉันหยุดงานเขาไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันกะจะเซอร์ไพรส์เขาอะ งั้นเดี๋ยวฉันลองโทรหาเฮดเขาก่อนดีกว่า
เหมยลี่เหมยลี่ ที่แกบอกว่าแกเจอแฟนเยลลี่กับผู้หญิงอื่นอะจริงปะ
จริงดิ
แกไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ไม่ได้ตาฝาดแกฉันเห็นจริงๆแล้วเราจะบอกเยลลี่ดีไหมอะแต่เยลลี่เขาบอกเองนะกว่าแฟนเขาจะสอบติดปริญญาโทอะใช้เวลาตั้ง3 ปี โหงั้นแปลว่าที่ผ่านมาแฟนเยลลี่ก็ไม่ทำงานเลยดิน่าสงสารเยลลี่เขานะทำงานเลี้ยงแฟนมาตั้งนาน แล้วถ้าแฟนเขาสอบติดอะแล้วมาบอกเลิกเยลลี่ล่ะฉันไม่อยากรู้เลยอะ
แล้วเราจะทำไงกันดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเยลลี่รู้อ่ะต้องเสียใจมากแน่ๆเลย
เฮด แม่บอกลูกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่ามันไม่เหมาะสมกับลูกเลยมันกับลูกคนละชั้นกันเลยนะลูกเป็นถึงนักศึกษาปริญญาโทจะไปรักกับเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเนี่ยนะแม่จะบ้าตายแล้วถ้ามันทำลูกเสียชื่อเสียงจะทำยังไงฮะ เฮด วันนี้แม่นัดหนูเนยไว้ให้ หนูเนยอ่ะเป็นลูกสาวท่านประธานบริษัทมายโพนี่เลยนะเดี๋ยวถ้าลูกเจอแล้วอ่ะลูกต้องทำตัวดีๆเข้าใจไหม
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ วันนี้เยลลี่เขาลางานไม่มีทางเจอกันหรอกครับ แล้วอีกอย่าง บัตรเครดิตของเยลลี่ก็อยู่ที่ผมถึงตอนนั้นเราก็ใช้บัตรเยลลี่รูดให้หมดเลยสิครับ แม่ก็รู้นี่ ว่าที่ผมคบกับเยลลี่เขาเพราะอะไร ผมไม่ได้จริงจังกับเธอเลย ก็แค่หลอกใช้เท่านั้นเอง
ดีมากลูก ลูกแม่นี่ทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดเลยลูก งั้นเดี๋ยวเรารีบไปหาหนูเนยกันดีกว่านะ
ครับ
ไปลูก อ้าวหนูเนย มารอนานหรือยังจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีจ้ะ หนูเนย นี่ตาเฮดลูกชายนาเอง เพิ่งสอบติดปริญญาโทเลยนะ เฮด นี่ไงหนูเนย ลูกท่านประธานบริษัทมายโพนี่ที่แม่บอกอะจ๊ะ
สวัสดีครับน้องเนย
สวัสดีค่ะ ฉันขอถามหน่อยนะคะ คุณมีแฟนหรือยังคะ อ๋อ พอดีฉันมีคติประจำใจอะค่ะ ว่าฉันจะไม่คบกับผู้ชายที่มีแฟนแล้ว
คือผมยังโสดอยู่ครับ ที่ผ่านมาผมเอาแต่อ่านหนังสือเตรียมสอบอย่างเดียวเลย ไม่มีเวลาไปมีแฟนหรอกครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงนะครับไม่เจ้าชู้ ถ้าคบแล้วหวังแต่งงานเลยครับ
งั้นดีเลยค่ะ ฉันไม่ชอบผู้ชายที่ โกหกแล้วก็หลอกลวงค่ะ
แต่ถ้าคุณได้ทำความรู้จักกับผมแล้วเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่านะลูกนะ
เยลลี่แฟนแกจะมาหรือยังอะติดต่อเขาได้หรือยัง
ยังเลยอะ ฉันว่าเฮดเขาน่าจะยุ่งอยู่แหละ งั้นเดี๋ยวฉันลองโทรหาเฮดอีกรอบดีกว่า
มีอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
งั้นเดี๋ยวเรา add ไลน์กันไว้ก่อนดีไหมคะ
ดีเลยครับ
ผู้หญิงคนนี้ชอบโทรมากวนตาเฮดอยู่ประจำเลยลูก หน้าไม่อายจริงๆ รู้ทั้งรู้ว่าตาเฮดไม่สนใจก็ยังตามตื้ออยู่ได้ หนูเนย แม่ขอโทษนะจ๊ะ ตาเฮดก็แบบนี้แหละเพราะหนุ่มเนื้อหอม วันๆมีแต่สาวมาติดตึมเลยจ้ะ
น้องเนยอย่าเพิ่งเข้าใจพี่ผิดนะครับ พี่จะไปคบกับผู้หญิงอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ พี่เป็นถึงนักศึกษาปริญญาโทเลยนะครับ จะเลือกแฟนทั้งที พี่ก็ต้องเลือกผู้หญิงที่คู่ควรกับพี่เหมือนอย่างน้องเนยไงล่ะครับ
คุณหนูครับ